เครื่องสูบน้ำของ Well Energy นะครับ คุณเจนนะครับโคราชนะ เดี๋ยวจะไปส่งให้นะครับ คูโบต้า สิบเอ็ด แรงม้านะครับ รุ่นมือควงนะครับ ตัวนี้นะ ใส่ท่อสแตนเลส แปด นิ้วยาว หก เมตร พร้อมแท่นลากนะครับ อ่าแม็กสตาร์ทเลย เครื่องนิ่มนะครับ สตาร์ทติดง่าย อ่า โทรมาหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ boxoftool นะครับ ตามนี้เลย ตามนี้เลย โอเคเนาะ ครับ อ่าเดี๋ยวจะไปส่งให้นะครับ ตามนี้นะ